อ้าว
สวัสดีทุกคน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
อ่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดี
ไม่เอาแล้วไม่เอา
สวัสดีสวัสดี
มุกนั้นเล่นบ่อยแล้ว
โรงเรียนเล่นบ่อยนะโอเคสวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคน
นี่ค่ะ
วันนี้นะเราจะมาเรียนกันเหมือนเดิมวันนี้จะเป็นการเรียนแบบใหม่
เฮ้ย แบบยังไงคะอาจารย์
นี่ ก็ไม่เหมือนเดิมไง
แต่ว่าหนูไม่อยากฟันแล้วค่ะอาจารย์หนูรู้สึกว่าหนูแบบเมื่อยมากเลยอะช่วงเนี้ย
โหยเองจะเบื่อการฟันดาบไม่ได้รู้ไหมการฟันดาบที่ดีเนี่ยจะสามารถทำให้เราเนี่ยจัดการกับอสูรได้มากขึ้นนะถ้าเกิดเราเก่งดาบเนี่ยแต่วันนี้นะบอกเลยว่าไม่ใช่การฟันแบบเหมือนเดิมนะการฟันแบบเหมือนเดิมนี่คือการฟันแบบว่าความแข็งแรงของเราใช่ไหมแต่ครั้งนี้จะเปลี่ยนใหม่นี่ตามมาดูตามมาดูตามมาดู ไปเดี๋ยวก่อนนะ ทุกคนเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยต้องตกใจแน่
โอ้
ยังไม่ทันเปิด
อ๋อ
พร้อมนะยัง
อ๋อ
ใจเย็นใจเย็นอินโนะซูเกะ
เฮ้ย
ไม่ต้องเปิดแล้ววันนี้ไม่ต้องเปิดแล้วไม่ต้องเล่นแล้ววันนี้มาพร้อมนะ1 2 3
เฮ้ย
เอามา1 2 3
เฮ้ยอะไรคะอาจารย์
นี่คือลูกนี่คือลูกกระตาอสูร
เฮ้ย
น
เฮ้ยแสี่ดงว่าเมื่อวานที่อาจารย์ไปต่อสู้กับอสูรอาจารย์ได้ลูกกระตาอสูรมาด้วยเหรอคะ
ใช่
โอ้
นี่
ย
ยอด
คิดว่าอาจารย์ไปซื้อมานั่นน่ะ
ไม่ซื้อไม่ซื้อซื้อมาทำไม
ไม่
นี่ เดี๋ยววันนี้นะเราจะมาทดสอบความเร็วของการฟันดาบกัน
โอ้
นี่
ย
เรื่องถนัดเรื่องถนัด
แต่ว่านะครูเนี่ยจะมีเวลาที่กำหนดในการฟันลูกกระตาเนี่ยให้ขาดนะใครฟันได้มากสุดคนนั้นจะได้คะแนนที่ดีโอเคไหม
โอ้ได้ค่ะเต็มร้อยเหมือนเดิมใช่ไหมคะอาจารย์
โอเคโอเคโอเค
เต็ม 10ดีกว่าเต็ม 100 เยอะไป
อ๋อเต็ม10 เต็ม10
เต็มสิบ
รู้สึกว่า
เต็ม10โอเคค่ะ
เต็มสิบ
โอเคแต่ก่อนสอบนะทุกคนดูนี่ก่อนนี่คือภาชนะนะและนี่ก็คือลูกแก้ว นี่ดูนะดูนะ เมื่อลูกแก้วนะตกกระทบกับภาชนะนี้เมื่อไหร่นะจะถือว่าหมดเวลาในการฟันนี่คือเวลาในการฟันของพวกเธอทุกคนนะเข้าใจไหม
โหอาจารย์ทำไมมันแป๊บเดียวเองอ่
โอ้
นั่นสิโอ้โห
ะ
น้อยไปเปล่า
อืม
มันเร็วไปเหรอ
ได้
งั้นถ้าอย่างนั้นก็จากระยะเวลาเท่านี้เอาเท่านี้แล้วกันนะ พอได้นะพอได้นะพอได้นะ
ได้ค่ะได้ประมาณนี้ก็ได้
โอเคโอเคโอเคใครเริ่มก่อนใครเริ่มก่อน
ก็ได้ก่อนเมื่อกี้หน่อย
งั้น
เออ
หนูก่อนก็ได้ค่ะอาจารย์
ออกมาเลยออกมาเลย
เปิด
อ่ะเธอพร้อมนะ1 2 3 หมดเวลาแล้วไหนดูผลงานหน่อยสิ
นี่ค่ะอาจารย์
โอ้โห1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โหมีลูกตาอสูร10ลูกฟันขาดครึ่งหมดเลยโอ้โหในเวลากำหนดด้วยนะเนี่ย
เต็ม10เท่าไหร่คะอาจารย์
โหให้หนึ่งพอให้หนึ่ง
ฮะ
พอเล่นให้10ให้10
จริงเหรอคะอาจารย์
จริงจริงเต็ม100นะ ต่อเล่นเต็ม10เต็ม
อ๋อ
10ได้เต็มได้เต็มทุกคนปรบมือปรบมือปรบมือ
เย้
โอเคไปนั่งที่ไปนั่งที่ เป็นไรอะ
มึนหน่อยค่ะอาจารย์
ใช้พลังเยอะไงตอนฟัน
อ๋อไปมาคนต่อไปใครดีคนต่อไปใครดี
เชิญเลยเชิญเลยนายพูดเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
มา เดี๋ยวค่อยเคลียร์นี้เดี๋ยวเรามาเริ่มการทดสอบกันเลยนะ
อ๋อ
โอเค
ได้ อาจารย์ครับผมพร้อมแล้วครับ
มา
มา
จะพร้อมแล้วนะมาจะจับเวลานะ1 2 3เรียบร้อยไหนดูหน่อยสิโอ้โห นับ2 1 2 3 4 5 6 7 8 9เอ้าอีกอันหายไปไหนเนี่ย
แต่ผมฟันไม่ขาดนะครับอาจารย์โอ้โห
ไอ้อันน้ำมันเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย
ใช่อาจารย์โอ้โห พลาดไปอันเดียวเองอ่ะโอ้โห
เก่งแล้วเก่งแล้วแต่พลาดไปนิดเดียวจริงๆงั้นได้ไป9เต็ม10นะ
โอเคครับอาจารย์โอเคครับ โอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำดีทำดีทำดีที ทำไรทำไรเดี๋ยว แก้ตัว มาคนต่อไปใครดี คนต่อไปใครดี
ผมครับ
มาลุยมาลุยมา ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
นี่ไงมาโชว์ให้เพื่อนๆเห็นไง
อ๋ อได้ มาทุกคนดูนะว่าลุยจะใช้วิชาอะไร
นี่
เฮ้ย
แต่
มันใยของลุยใช่ไหมเนี่ย
แน่นอน คนอื่นเขามีการ
อุ้ย
โยนอะไรผมฟาดเลย
โห โหนี่ใยลุยนี่เฮ้ยฟาดลูกตา
ฟาด ฟาดครู
อ้าว
ครู
มาอยากดูแล้ว
ใหญ่นี่คมมากเลยใช่ไหมเนี่ย
ครูลองหันหลังมาดิ
ถามก็ตอบ
คมครับครู
ไปถึงใย
ยาย
เริ่มเลยดีกว่า
มาพร้อมนะ
เอาครูไปไหนเนี่ย
กูจับเวลาแล้วครับ
ใช่คุณต้องจับเวลา พร้อมนะ พร้อมนะลุย1 2หมดเวลาแล้วไหนลุยดูผลงานสิ ไม่ได้นะเวลาตามกำหนดไปนั่ง
คุณครูคะคุณครูค่ะ
นะ
เวลาน้อยไปค่ะ
กูยังไม่ทัน
ใช่ครับ
อะไร เดี๋ยวหักคะแนนลบ2ไว้ก่อนเลย
โห ไม่ยุติธรรมเลย
หนึ่ง
3 2 1 เรียบร้อยแล้วไหนขอดูผลงานหน่อยสิ
เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โห ได้10คะแนนนะเนี่ย
โอ้
แน่นอนครับ
เอาเต็ม10ไปเลยไม่หักคะแนนที่พูดไปเราเล่น
อ๋อโอเคครับ
ครูไม่ตอนนั้นลูกศิษย์เกินไปหรอกไป
อ๋อ ขอบคุณครับ
ยอดยอด
ได้10คะแนนนะนาวิน
อีกสองคนค่ะคุณครูกิ
ยอด
ไป
ยูกับเซนิสึ
สองคนใครจะออกมาก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย เอามาก่อนเลยเหรอ
แน่นอน
อ๋อไม่เล่นกางเกงแบบมุกกางเกงในเข้าวินอะไรอย่างงี้ไม่มี
ไม่มี
โอเคงั้นเดี๋ยวเคลียร์ของนาวินแล้วเรามาเริ่มบททดสอบกันดีกว่า
ได้ครับ
โอเค โอเคครูจัดวางเรียบร้อยแล้ว
โอเคครับ
พร้อมนะ
พร้อมครับ
โอเคเดี๋ยวครูจับเวลา พร้อมแล้วบอก โอเคเสร็จหรือยังไหนดูซิ
ฮะยังไม่ทันบอกพร้อมเลยอะ
ฮะ
เดี๋ยวเอาใหม่
โอเค โอเคพร้อมนะ
พร้อมแล้วครับครู พร้อมครับ
1 2 3
โอ
ไหนดูหน่อยสิโอ้โหเสร็จแล้วเนี่ยนับหน่อย1
้
2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้10คะแนนเต็มโอ้ ดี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  ไปนั่งที่ไปนั่งที่
แน่นอนครับ
โอ้
โห
ถ้าไม่ได้ติดก็ไม่ใช่ผมแล้วล่ะ
เฮ้ยอะไรมันจะขนาดนั้นว่าไง
อะละ คุณครูขายแล้วใครต่อคะ
นี่ไง
ไม่มีแล้วไม่ใช่เหรอ
ไปกิวพร้อมนะ
พอครับ
เดี๋ยวครูเคลียร์ให้นี้ให้ก่อน
ครับ
<laughs> ลูกตาสูง โอ้โหนี่เธอเรียนอย่างนี้เลยเนี่ยโอเคไม่มีกฎนะก็มาพร้อมนะ
พร้อมนะครับครู
1 2 3
โอ้ย
ไหนดูหน่อยสิโอ้โห อะไรเนี่ย นี่ลูกตาอสูรฟันแบบว่านับชิ้นไม่ได้แล้วเนี่ย โหทำได้ไงเนี่ยเธอเนี่ย
ครับ
โหเต็ม10คะแนนให้เท่าไหร่ดีเนี่ยเพื่อนๆให้เท่าไหร่ดี
เกินไปเลย
ให้หนึ่งครับเพราะนับไม่ได้ว่ามีกี่ลูก
เพื่อนๆให้ทุกคนว่าไงให้เท่าไหร่ดี
ได้อะไรนะ
11ก็ได้
ก็ให้11นะ
11 ค่ะ
11 เลยนะ
11 11 11โห
โหงั้น11คะแนนเอาไปเลยกี่ยู
ครับ
โหฟันได้โหดมาก
แบบ
โอ้
ในเวลาอันสั้นนี่โหฟันจนไม่เหลืออะไรเลย
ใช่
ใช
ฟัน่ขาดภายในพริบตาในเวลาอันสัน
สั้น
อ๋อสั้นโอเค โห
อยู่ได้
เก่งมากเก่งมากเก่งมากทุกคนวันนี้ปรบมือหน่อยสอบเสร็จแล้ว
ค่ะเย
โอเควันนี้ทุกคน้ทำดีมากนะโอเค
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวจบคาบเรียนแล้วเดี๋ยวเรากลับแยกย้ายกลับบ้านดีกว่านะเลิกเรียนแล้วเลิกเรียนแล้วโอเคมานี่กูเอาลูกกระตาสูตรมาแจกอ่ะ
โอ้
เอานี่ไป
ผมครับ
เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะว่าเราเนี่ยได้ผ่านการทดสอบวันนี้ฮะ
เลือกได้ไหมคะอาจารย์ ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์
โอเค
ขอบคุณครับ
นี่
นี่คือเครื่องยืนยันว่าพวกเราได้ผ่านการทดสอบการ
อาจารย์ ค่ะ
ฟันอย่างรวดเร็ว โอเคงั้นวันนี้แยกย้ายกลับบ้านได้
ครับครับ
นักเรียนทั้งหมดขอบคุณคุณครู
ขอบใจขอบใจขอบใจ
ขอบคุณ
ไปไปไปแยกย้าย โอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์นะถ้าเกิดชอบมากๆก็กดแชร์ไปเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครยังไม่ได้เข้าแก๊งเรานะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับผมเพื่อเข้าแก๊งเรานะโอเควันนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบททดสอบหน้าคืออะไรเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย